สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้เอาใจสาวๆหน่อยนะคะเอาใจสาวๆกับคนที่ชอบสลัดนะคะ จะจัดสลัดผักให้ค่ะ วันนี้แม่เนียมก็ใช้มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศ อันนี้หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่หั่นแว่นนะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ สลัดไข่ต้มนะคะ แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ น้ำจิ้มสลัดค่ะ ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ใช้สำเร็จนะคะ เราไม่ตีเองนะคะ มาทำกันเลยค่ะ เอาใจสาวๆหน่อยนะคะ สาวๆ สลัดไข่ต้มค่ะวันนี้แหมขออนุญาตใช้มือนะคะ ขออนุญาตใช้มือไม่สะดวกค่ะ ที่จะใช้นี้นะคะผักกาดขาวลงไป เราใช้ผักที่เรามีในที่เรามีในขณะนี้นะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ จัดเรียงไปเลยค่ะ จัดเรียงเลย อยู่ในครัวร้านอาหารนี้นะคะ ก็ใช้มือแล้วค่ะ คนที่ทำอาหารเนี่ยต้องสะอาดนะคะ ต้องสะอาด นี่ค่ะ แตงกวา แล้วก็วางด้วยมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ เอาใจสาวๆ หรือผู้ที่ชอบสลัดค่ะ อาหารไดเอทนะคะ ไดเอทค่ะ วางไปค่ะ วางไป แล้วก็หอมใหญ่นะคะ เราทำเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นแว่นๆไว้ ใส่บนนี้เลยค่ะ ใส่บนนี้เลย วางไป เกี่ยววงกันก็ได้ เกี่ยวอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ เราทำกินเองค่ะ เอาสวยที่สุดเท่าที่เราว่าเราทำสวยอะนะคะ นี่ค่ะ ชอบน้อยใส่น้อยชอบมากใส่มาก แล้วไข่ต้มนี้นะคะ เราต้มสุกแล้ว อยากได้สุกขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะคะ ใช้หนังยางค่ะ หนังยางที่เราหนังยางรัดของนี้แหละค่ะ ทำอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย จัดวาง อย่างนี้เลยนะคะ กดแรงๆค่ะ กดแรงๆ ไม่ต้องใช้มีดนะคะ แล้วก็วาง ใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็วาง อย่างนี้เลยค่ะ สองใบค่ะ สองใบ เราทำสองใบนะคะ ใช้หนังยางใส่มือเราอย่างนี้เลยค่ะ หรือใครมีเครื่องตัดไข่ก็โอเคนะคะ แต่สำหรับผู้ไม่มีนี่คือใช้สิ่งที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์ค่ะ แล้วก็วาง อย่างนี้เลยค่ะ กดลงไป นี่นะคะ สวยมากสำหรับเรา เราทำเองต้องสวยเองนะคะ นี่ ทีนี้ เราก็ใช้น้ำสลัดนี้นะคะ แม่เนียมใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ใช้ยี่ห้อนี้ บีบลงไปค่ะ ชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มาก ราดลงไปนะคะ พอค่ะ ใส่เท่าที่เราต้องการเลยนะคะ อันนี้มีรสชาติในตัวอยู่แล้วค่ะ สลัดผักค่ะ สำหรับสาวๆหรือผู้ที่ชอบสลัดนะคะ อันนี้แม่เนียมเสนอสลัดไข่ต้มค่ะ ขอให้มีความสุขในอาหารมื้อนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีค่ะ